อันนี้วันที่ยี่สิบ
นี่ก็จะรับ เป็นสายยังโก
วัดแจ้งมาบอกว่ารอหล่นอย่างเดียว
ลูกนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสองลูกนะครับ
ต้องถือ ต้องถือไปลูก
อืม อืม
ได้เค เอาลูก อย่างเงี้ยนะ โยน
ใช่ใช่ถอย โอเคถือค้างไว้ค้างไว้ก่อน
ค้างค้าง
คุณผู้ชมครับ ที่เคาะอยู่ในทุเรียนเป็นไงบ้างครับ
อันนี้แก่แล้วครับลูกนี้เพราะว่าอันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่แล้วตัวลุงคงน่ะลุงชงน่ะแก่หรือยัง
อ๋อคนนะครับแก่แล้วทุเรียนก็แก่ด้วย
ทุเรียนก็แก่ด้วย
ครับ
ไม่หรอก
ไม่หรอก
แล้วปีนขึ้นไปนี่เหนื่อยไหมครับอายุจะแปดสิบแล้วเนี่ย
มันก็ธรรมดาในการปีนมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างเป็นธรรมชาติ
อ๋อลงมาก็มารับเงินแสนเงินล้านใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
อ๋อแล้วเป็นไงครับอากาศช่วงนี้
ก็
เมษาที่ผ่านมา
ก็ถือว่าร้อนมากแต่ตอนนี้โชคดีที่มีฝนมาช่วยนิดนึง
อ๋อผลผลิตออกเป็นไงบ้างครับปีนี้
ก็ถือว่าแย่มากครับเพราะว่ามันไม่ดกเพราะอากาศมันร้อนลูกเสียหายเยอะ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วทุเรียนนี่แก่
แก่ครับ
พร้อมรับประทานแล้ว
ครับพร้อมพร้อมที่จะเอาไปบ่มให้สุก
แต่ลุงชงยังหนุ่มอยู่เนาะเพราะปีนต้นทุเรียนได้
ครับ ปีนได้
ทั้งสวนเลยเนาะ
อืมครับก็ตัดขายได้ให้ชาวบ้าน
เอาเลย อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่แล้วเนี่ย
สี่ภูแต่สองเม็ดมันมีหก
หวานเจี๊ยบ
เขาเป็นทุเรียนฉะเชิงเทรา
ทุเรียนท่าตะเกียบถ้าพูดถึงขึ้นมานี่เพื่อน
เออถอยไปจัดการเออนั่นนั่น
ยกลง เลือกได้เลยค่ะพี่ เอานะคะถ้าจะรู้ว่าสุกไม่สุกนะคะให้เราเคาะจนหลวมเลยนะคะถ้าหลวมเสียงหลวมครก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 นี้นะคะนี่คือสุกใกล้จะกินได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะนั่นคือเราก็แกะแล้วก็สุกกินได้นะคะ ค่ะมานะคะท่าตะเกียบของเรามีของดีของอร่อยนะคะ ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เลือกได้เลยค่ะพี่ อันนี้อันนี้ร้อยสามสิบค่ะ
ป้ายที่ถืออยู่นี่คือแสดงให้เห็นว่า ทุเรียนจองเหรอครับ
ทุเรียนก็คือระบุชื่อน้ำหนักแล้วก็ราคา ใช่ค่ะ
คือเขาจองแล้ว
การรอหลงใช่ค่ะเขาจองไว้ค่ะ
มีการเหมาด้วยนะครับ เหมาต้นเงี้ยเหรอครับ เหมายังไงครับ
เขาจะคือลูกค้าเนี่ย จะเป็นลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำเขาจะมาเหมาเป็นต้น
ครับ
ใช่เหมาเป็นต้นแล้วบางคนก็เหมาไปขายต่อบ้าง
ครับ
บางคนก็เหมาคนนู้นคนนี้ฝากมาแล้วก็เหมารวมๆกันใช่ค่ะ
เอ่อรวมๆกัน
จะเป็นซะอย่างนั้น
ที่สั่งจองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเราเดี๋ยวลองดูน้ำหนักหน่อยสิครับ โอ้โห เกือบแปดโลเนาะ เจ็ดโลกว่า
หกโลกว่าครับเกือบเจ็ด
โอ้ยลูกใหญ่มากเลย
กินได้คุ้มเลยใช่ไหม
วันนี้บุกบุกถึงสวนนี่เป็นลูกค้าประจำไหมครับ
ปีที่แล้วน้องสาวมากับแฟนเขาครับแล้วก็
เหรอครับแล้ว
ทีนี้ผมเป็นพี่ชายเขาแนะนำให้มากินที่นี่ครับ
ที่มานี่เพราะรสชาติ
รสชาติเขาบอกว่ามาถึงสวนจะรสชาติดีกว่า
รสชาติดีกว่าเหรอแล้วราคาเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ราคาโอเคนะครับสมน้ำสมเนื้อดีครับ
เออจะถูกกว่าท้องตลาดเนาะ
ถูกกว่าครับเพราะว่ามามาถึงที่แล้วก็ต้องได้ดีของดีใช่ไหมฮะ
อ๋อแล้ววันวันนี้กลับมากลับมาซื้อสักกี่ลูก
ก็นับจำนวนลูกไม่ได้น่าจะประมาณสักถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณสักหกเจ็ดพันอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห
ไปฝากเขาด้วยครับ
ครับ เชื่อแล้วจะเราชิมกันสดๆอย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับตรงนี้เลย
มาจากไหนครับเนี่ย
จากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพเลย
ใช่ครับ
ก็ไม่ไกลเนาะ
ครับผม เอาเรื่องอยู่ครับ พอมาแล้วก็หายหายากเลย